ได้ยินมาว่าคนสมัยก่อนหรือว่าในแนวทางของแผนจีนธรรมชาติเราเนี่ย
อืม
เรามีสมุนไพรที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงปอดเอาไว้ก่อนคือเราไม่ใช่จะมานั่งแพนิคอยู่อย่างเดียวแต่เราต้องมีอะไรที่ไว้เป็นสิ่งที่เป็นโล่ป้องกันเพื่อให้สุขภาพเราไม่ใช่เผชิญอย่างเดียวแต่คุ้มกันตัวเองคุณหมอมีเคล็ดลับดีๆยังไงคะ
อ่า ครับ ถ้าเป็นสมุนไพรเนี่ยก็เราต้องเลือกให้ใช้ให้เหมาะกับอาการที่เราเป็น อย่างเช่นมีสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งที่เขาจะเด่นเรื่องของการไอเป็นเลือดก็คือตัวถั่งเช่า
โอ้
อ่า
โอ้ยถั่งเช่านี่สรรพคุณเยอะนะคะ
ใช่ครับ
หลายอย่างเนาะ
ใช่ครับ แต่สรรพคุณที่เขาเรียกว่าเทอเตียงหรือเป็น character ของเขาก็คืออาการไอเป็นเลือด อาการหอบ อาการเหนื่อยนะครับ เพราะตัวถั่งเช่าเขาบำรุงปอดบำรุงไต
ค่ะ
จริงๆก็ใช้ได้ดีกับคนที่เป็นพวกมีหนองในร่างกายเยอะนะครับ มีเสมหะเยอะ
อืม
แล้วก็มีการไอปนเลือดเหมือนร่างกายเขามีพวกเชื้อโรคหรือว่ามีพวกสิ่งแปลกปลอมเยอะ
ค่ะ ค่ะ ยิ่งโดนฝุ่น พี เอ็ม ที่เป็นพิษเข้าไปอีกอาการก็ยิ่งกำเริบ
อ่า อ่าถ้าเกิดว่าโดนฝุ่นเข้าไปแล้วอาการยิ่งออกอีกนะครับ ร่างกายเราจะเป็นไปจับตัวฝุ่น แล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นเสมหะ มันมันก็คือกลไกอย่างหนึ่งของร่างกายนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จะในการขับพวกนี้ออก
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามระวังเรื่องของการไอปนเลือด ถ้าปนเลือดแปลว่าอาจจะมีบาดแผลอยู่ในช่องคอในหลอดลมหรือในปอดเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อแสดงว่าถ้ามีอาการไอมากและจนไอเป็นเลือดแล้วเนี่ย
อืม อืม
จะต้องมาปรึกษาคุณหมอเพื่อทานถั่งเช่าถั่งเช่าแท้
อ่าถั่งเช่าแท้ใช่ครับ ถั่งเช่าต้องเป็นถั่งเช่าทิเบต
อืม อืม